ลัคนาราศีพิจิก เดือนมิถุนายนนี้เหนื่อยมานานแต่เดือนนี้จะสำเร็จแล้ว เทพให้โชคอีกด้วยแล้วต้องทำยังไงถึงจะได้ไปรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวานะครับ แล้วก็ต้องขอให้ทุกท่านเลยนะครับใส่แมสล้างมือนะครับถ้ามีโอกาสฉีดวัคซีนได้ก็ฉีดกันเลยนะครับจะได้ช่วยกันป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันนะครับ และ อี พี นี้นะครับเป็นคิวของคนที่ว่านำเวลาเกิดไปผูกดวงนะครับลัคนาสถิตพิจิกนะครับจะแม่นยำมากนะครับแต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้นะครับแล้วเกิดในช่วงราศีพิจิกก็อนุโลมมาฟังได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก่อนไปฟังครับอยากให้กดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมด แบบนี้ด้วยเลยนะครับจะติดตามแล้วครับจะส่งคำพยากรณ์ล่วงหน้าเลยนะครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนอีกครับมีปัญหาบอกทางแก้รอดพ้นก่อนครับโอ้โหดีขนาดนี้กดติดตามได้เลยนะครับ และคำพยากรณ์นี้นะครับเป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมเป็นแมสนะครับทายแม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงท่านสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงเลยนะครับและท่านต้องลงมือทำอย่างชัดเจนนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงกันได้นะครับ และนี่ครับคือดวงดาว ของเดือนมิถุนายนนะครับ จะมีดาวอังคารนะครับดาวประจำตัวเราย้ายแล้วนะครับในวันที่สองมิถุนาต้นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ จะนำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเหมือนมีป๋าดัน สู้แล้วรวย อ่านี่ชัดเจนนะครับแล้วยังมีโชคลาภเทพเทวา พาให้ได้ สำเร็จอีกต่างหากนะครับตรงนี้ นั่นก็สืบเนื่องมาจากดาวอังคารเนี่ยนะครับที่ย้ายวันที่สองมิถุนายนเนี่ยครับ ไปสู่ภพสุภะแล้วครับ สุภะนั่นคือความสำเร็จความสมหวังแดนไกลต่างประเทศติดต่อเจรจาอะไรพวกนี้จะดีขึ้นครับ นะดาวอังคารเป็นดาวนักสู้ สู้แล้วสุภะสู้แล้วสำเร็จก็แปลว่าสู้แล้วรวยไงครับอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะเพราะนั้นต้องลุยเต็มที่เลยนะครับเจอปัญหาอะไรอย่าย่อท้อครับจังหวะนี้โอกาสเรามาแล้วดาวประจำตัวเราคือตัวตนของเราเนี่ยจะนำตัวนำตนเราไปสู่ความสำเร็จด้วยตัวเราเองเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็เดือนนี้เลยครับทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับ อยู่ในบ้านดาวจันทร์นี่คืออะไร service บริการเอาอกเอาใจนี่ครับเข้าใจลูกค้าเข้าใจคนอื่น สำเร็จเห็นเงินเห็นความสำเร็จแน่นอนครับ ส่วนเรื่องโชคลาภก็ดาวเกตนี่ครับเลขเก้าครับอยู่ในเรือนลาภะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีมุมนะครับที่จะเสี่ยงโชคหรือทำอะไรก็ฟุกฟุกแล้วประสบความสำเร็จแต่ท่านก็ต้องทำบุญสวดมนต์ไหว้พระขอพรอธิษฐานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเทพอยู่ดีๆก็จะมาให้นะถ้าเราไม่ร้องขอไม่อธิษฐานก็ไม่ให้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องทำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วต่อมาครับ คนที่ทำงานประจำครับ โอ้อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเป็นกลางเดือนไปแล้วนะก็คือดาวอาทิตย์ย้ายที่สิบห้าเดือนมิถุนาครับดาวอาทิตย์ดาวการงานได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองครับอ้าวอย่างนี้ก็ดีสิครับแสดงว่ามีคนช่วยเหลือครับราชาโชคต้องมีคนช่วยนะแต่อยู่ในเรือนมรณะก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยช่วยลับๆไปติดต่อกันหลังไมค์อ่าหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ และเป็นงานแก้ปัญหานะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยเนาะ นี่ไม่ดีดาวศุกร์เห็นไหมครับก็ อยู่มรณะร่วมกับดาวที่เป็นคู่สมพลเป็นคู่ที่ดีต่อกันเนี่ย ศุกร์ก็แปลว่าอะไรหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน แฟนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับในทางลับๆครับต้องบอกเลยนะเน้นทำเบื้องหลังทำไม่เปิดเผยจะดีนะครับ และที่สำคัญดาวอังคารดาวประจำตัวเราก็เป็นนิดด้วยเห็นไหมไม่ต้องเออกระเลอครับนะอันนี้จะดีซุ่มๆเงียบๆบ้างอะไรบ้างนะแล้วจะประสบความสำเร็จได้ด้วยครับนะอันนี้ก็ทำได้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นฟรีแลนซ์ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็บอกไปแล้วครับสุภาคือต่างประเทศเพราะนั้นถ้าใครมีดีลอยู่ตอนนี้ก็ลุยดอเลยนะครับสื่อสารเจรจาอีเมล contact กันได้เลยนะ แล้วที่ว่าซิกแซกลุ่งอะไรอย่างนี้นะหาแนวร่วมนั่นก็หมายความว่า ดาวการงานเราเนี่ยยังเป็นมรณะไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ไปตรงๆเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะมันจะต้อง ไปทางซ้ายบ้างไปทางขวาบ้างหรือมันก็ต้องทำหลายครั้งทำหลายคราวกว่าจะประสบความสำเร็จนี่เห็นไหมเมื่อเรารู้เราก็ทำต่อไปสิยังไงก็สำเร็จเพราะดาวประจำตัวอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับหรือไม่ก็ต้องหาแนวร่วม แนวร่วมก็หาคนมาช่วยให้แฟนช่วยให้คนอื่นมาช่วยได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามเป็นในทิศทางที่ดีเพราะว่าเป็นราชาโชคอ่ะอาจจะเป็นผู้ชายมาร่วมในการเจรจาติดต่อร่วมงานกับเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ หรือบางครั้งงานเป็นมรณะเนี่ยเป็นจังหวะเดือนที่จะไม่ได้ทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาหรือตรงกับที่เราคิดไว้ คือเราคิดว่าจะไปทาง A นะยกตัวอย่างแต่ ความเป็นจริงมันได้ไปทาง B ทาง C ก็ไปเหอะไม่ต้องไปฝืนนะครับเพราะมันจะได้ราชาโชคไปแล้วจะดี นี่เห็นไหมรู้แนวทางนี้ก็ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับธุรกิจเราก็จะดำเนินต่อไปได้นะครับตรงจุดนี้เนาะ ต่อมาครับ เงินมีเข้ามามากจากความขยัน และออนไลน์ก็แน่นอนที่พูดเนี่ยเพราะรู้ไงครับว่าดาวอังคารเราเป็นนิดเนี่ยเราอาจจะขยันน้อยหน่อยเบื่อเบื่อเซ็งๆใช่ไหมครับเราปรับเราเปลี่ยนเลยสิครับเรามาฟังเพื่อเราจะแก้เพื่อเราจะได้สำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็ขยันเราก็สู้นะครับเราก็ทำและที่สำคัญขยันต้องถูกที่ถูกเวลา ตอนนี้จะขยันให้มันถูกที่ต้องขยันในโลกออนไลน์นะครับบางคนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมขับรถไปหาลูกค้าทุกวันนี้ไม่ต้องขับรถแล้วครับ ขายในโลกออนไลน์ไลฟ์สดครับขายได้ลูกค้าสั่งรัวๆแล้วค่อย Delivery ส่งให้ลูกค้าเห็นไหมครับอันนี้ภาพมันชัดอย่างเงี้ยจะได้เงินได้ทองมันจะรวยเพราะนั้นใช้ออนไลน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับตรงนี้กล้าๆหน่อยกล้าพูดกล้าสื่อสารนะครับคุณจะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ และไม่เพียงเท่านั้นดาวพุธ ยังเล็งลัคนาดาวพุธเดินหน้าวันที่เก้านะหลังวันที่เก้ามิถุนาไปแล้วเนี่ยการเจรจาสื่อสารติดต่อมีมุมจะประสบความสำเร็จนะครับบวกกับถ้าเราใช้สินค้าเก่าๆเน้นลูกค้าเก่าๆด้วยนะครับอันนี้จะดีนะเพราะดาวพฤหัส เห็นไหมครับพักองศาวันที่สิบหกเข้ากลางเดือนไปแล้วเนี่ยเราต้องเน้นของเก่าๆและลูกค้าเก่าๆไปติดต่อดูนะครับจะมีมุมจะนำมาซึ่งเงินซึ่งทองได้มากขึ้น ดาวเสาร์อีกใช่ไหมก็พักองศาทั้งเดือนสหัชชะคือการสื่อสารสื่อสารแบบพักองศาคืออะไรสื่อสารในเรื่องเก่าๆเอาคลิปเก่าๆมารีทวิตมารีโพสต์เฟซเก่าๆมาปรับใหม่อะไรทำกราฟิกเก่าๆมาปรับใหม่ได้หมดเลยนะครับมันจะเห็นเงินเห็นทองแต่ทีเนี้ยครับพอได้มาแล้วก็ต้องฝากด้วยว่างดให้ยืมอย่าลงทุนอะไร ในห่วงช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับอย่าไปเล่นอะไรพวกมันนี่เกมลงทุนระยะสั้นแล้วหวังรวยเร็วเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเราต้องบอกไว้เลย นะเพราะดวงดาวแบบนี้เนี่ยอย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงทำอะไรที่เราเคยทำและบวกกับเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็บวกกับสินค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆอันเนี้ยจะได้เงินจะรวย นี่นะชัดเจนนะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องความรักครับคนโสดก็เบาได้ก็เบาไปก่อนมีแฟนทิปไปก่อนก็คือยังไม่ต้องแฟนจริงนะครับ แล้วก็จะได้แบบมาแบบมีตำหนิคนต่างชาติคน คนเคยมีครอบครัวมาก่อนพ่อม่ายแม่ม่ายคนสู้ชีวิตอะไรแบบนี้นะและสัมพันธ์กับการงานเนี่ยมากๆเลยนะครับเพราะว่ายิ่งกลางเดือนไปแล้วยิ่งชัดนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวการงานมากลางเดือนอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ปัตตานีเห็นไหม แต่อย่างที่บอกแหละอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยก็ไม่ได้ส่งเสริมเกื้อกูลแถมมีพุธกลาหูเล็งลัคนานะครับบางคนเนี่ยเฉาเลยนะอ่าเป็นแบบดังในโลกออนไลน์แต่ดังในทางไม่ดีอ่ะไปเจอคนมีเจ้าของเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามีแฟนทิปไปก่อนนะอย่ารีบยังไม่ใช่เน้นงานเน้นเงินอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับต้อง ต้องหักห้ามจิตใจนะครับช่วงนี้ถ้ามีอะไรจะไปเจอคนมีเจ้าของครับอย่างที่เราเห็นเป็นข่าว เนี่ยแหละดาลงดาราอะไรเงี้ยก็ลัคนาก็อยู่ราศีพิจิกอะครับก็ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดเลยเพราะนั้นใครอยู่พิจิกตอนนี้ก็เบาได้เบานะครับตรงนี้ ส่วนคนมีคู่ก็ให้คุยกันดีๆนะครับอย่าชวนทะเลาะเข้าอกเข้าใจกันนะเพราะแฟนเนี่ยดาวศุกร์เห็นไหม อยู่ถึงวันที่ยี่สิบห้า มิถุนายนนู่นนะอาจจะเจ็บอาจจะป่วยอาจจะเดินทางไกลไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยหวานชื่นไม่ค่อยโรแมนติกก็ต้องเข้าใจกันนะครับประคับประคองกันไปก็จะผ่านได้แต่รู้ว่าป่วยก็ต้องดูแลนะครับหาอยู่หายามารักษาให้ทานนะครับตรงนี้หรือฉีดวัคซีนได้ก็พาไปฉีดเลยนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับโอ้โหแน่นอนครับมีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในเรือนมรณะนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาหัวใจความดันคอเลสเตอรอลไขมันอะไรพวกนี้นะ รวมไปถึงปอดนะระบบทางเดินหายใจนะเพราะถึงได้บอกว่าถ้าฉีดวัคซีนได้ฉีดเลยนะเพราะดาวอังคารเราไปร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกคู่ซุ่มซ่าม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ฉีดได้โดนเข็มจิ้มจึ๊กเจ็บเสียเลือดนิดหน่อยอาจจะออกมาหยดสองหยดอันนี้ดีเลยนะครับเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงไปเลยนะและอย่านอยอย่าขี้เกียจลุยให้เต็มที่นะครับเพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยมีกำลังใจด้วยนะครับก็จะผ่านได้แล้วก็มีสติครับเพราะสติจะทำให้เราไม่ซุ่มซ่ามขับรถอะไรดูให้ดีแล้วกันนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องโชคลาภครับอ่าต้องบอกนะครับว่า เก้า มิถุนาไปแล้วเนี่ยจะชัดมากนะเพราะดาวโชคลาภดาวพุธเดินหน้าเต็มกำลังนะครับก็จะถือว่าดีแหละนะได้จากเลขตัวเราก็ได้นะเลขบ้านเลขรถที่ดินแต่ที่บอกซิกแซกเนี่ยหมายความว่าคือโชคลาภไปเจอพระราหูเป็นคู่ศัตรูไง ถ้าเราจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องเล่น underground นะหรือเล่นก็ต้องกลับกลับหน้ากลับหลังเช่น สองเก้าก็ต้องสองหกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือ สองเก้าก็สองแปด สองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคือดักดักตัวเลขข้างหน้าหนึ่งหลักดักตัวเลขข้างหลังหนึ่งหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะถูกได้นะครับ เนาะหรือเทพประธานเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าจะต้องไหว้พระสวดมนต์บูชา มีน้ำถวายมีดอกไม้อะไรอย่างนี้นะให้ท่านด้วย ท่านก็จะตอบสนองเราอ่าเข้าฝันเราแม่นปุ๊บ เลขถูกได้เช่นฝันเห็นปลาแปดเจ็ดอ่าออกเลยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะและถ้าหลังวันที่สิบหกไปแล้วก็เน้นเลขเก่าๆได้เลยนะครับ เพราะดาวการเงินละพักองศาเนี่ยเลขเก่าๆมีมุมจะออกอีกนะครับนี่ตามเลยนะครับ ส่วนในเรื่องครอบครัวยังต้องดูแลให้มากครับนะเพราะดาวราหูไปเจอดาวพุธยังอยู่ในคู่ศัตรูกันอยู่เพราะนั้นก็เจ็บไข้ได้ป่วยขัดแย้งมีรายจ่ายบางคนก็เป็นจังหวะขายบ้านขายรถขายที่ดินเอออันนี้ก็ดีไปนะครับได้เงินได้ทองนะแล้วก็ให้คุยกันดีๆนะครับตรงนี้ลูกนะครับกลางเดือนไปแล้วครับถ้าพูดถึงลูกเรื่องบริวารเนี่ยดาวพฤหัสพักองศาภพปุตตะเนี่ยนะครับก็เน้นให้ดูแลกันดีๆนะหรือบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้มากไม่ได้ดังใจเราก็ต้องทำเองเพราะเราอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับพึ่งตัวเองดีสุดเนาะแล้วก็ถ้าให้ลูกบริวารทำอะไรก็ทำโปรเจกต์เก่าๆลูกค้าเก่าๆนะครับก็จะดีนะครับแล้วระมัดระวังในเรื่องการเงินด้วยนะครับตรงนี้ เลขนำโชคครับฝากไว้ครับห้าสามหนึ่งหกเก้ามาแน่นอนครับจับดีๆเลยนะเอาเซนส์เอาตามความรู้สึกเรานะครับตรงนี้ก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะครับตรงนี้แล้วถ้าท่านใดนะครับอยากดูดวงชะตาแบบเจาะลึกเลยนะครับว่าต้องทำยังไงเป็นเช่นไรติดตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา